ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน ปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาใหญ่ อันดับต้นๆของประเทศไทย และมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ทางรัฐบาลพยายามหาวิธีแก้ไขที่จะกำจัดแหล่งผลิตในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้หมดสิ้นไปจากผืนแผ่นดินไทย ครั้งแล้วครั้งเล่าในการกวาดล้างของเจ้าหน้าที่ของรัฐ ก็ยังไม่สามารถปราบปรามให้สิ้นซากไปได้ ดังนั้นจึงมีผลกระทบต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมมากมาย เช่นการก่ออาชญากรรมในรูปแบบต่างๆ ที่น้องๆได้เห็นตามสื่ออยู่บ่อยๆ ดังนั้นกองบัญชาการตำรวจนครบาล โดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ได้มีดำริให้ดำเนินการโดยมอบหมายให้พลตำรวจตรีภูลทรัพย์ประเสริฐศักดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นผู้ดำเนินโครงการเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน เริ่มต้นขึ้นจากแนวความคิดที่ว่า เยาวชนทุกคนมีศักยภาพและพรสวรรค์อันไร้ขีดจำกัด เพียงแต่พวกเขายังขาดความตระหนักในพลังดังกล่าวและขาดโอกาสที่จะเรียนรู้ถึงวิธีการดึงศักยภาพนั้นออกมาใช้ เยาวชนจำนวนมากยังขาดความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง ขาดแรงจูงใจที่จะตามหาความฝันของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนที่ต้องเผชิญกับปัญหาและต่อสู้กับความยากลำบากในชีวิต ทั้งทางด้านครอบครัว การงาน การเงิน สังคม หรือการศึกษา พวกเขามักมองข้ามคุณค่าของตนเอง รู้สึกย่อท้อต่ออุปสรรค และเสี่ยงต่อการขาดโอกาสในการประสบผลสำเร็จ การจัดทำโครงการต่างๆเหล่านี้ จะช่วยจุดประกายให้น้องๆเยาวชน ให้มีแรงบันดาลใจ และเริ่มต้นใช้ศักยภาพของตนเองไม่มากก็น้อย เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจดังตัวอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในขณะนี้ น้องๆเยาวชนที่รักทุกท่าน ที่อยู่ณที่แห่งนี้ หลังจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของน้องๆตัวน้อยๆทั้งหลาย มีความฝันหรือยังว่าหลังจากจบชั้นประถมศึกษา หรือมัธยมศึกษาแล้ว น้องๆใฝ่ฝันอยากจะเรียนต่ออะไร ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำถามให้น้องๆเลือกสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งมีดังนี้ คนเหล่านั้นเกิดมาไม่สามารถเลือกเกิดได้ แต่เราสามารถเป็นคนดีได้ ตั้งใจเล่าเรียน เชื่อฟังบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ผู้ที่ประสิทธิ์ประสาทความรู้ให้กับน้องๆเยาวชน ที่น่ารักทุกคน เพื่อให้เป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม เติบโตขึ้นมาอย่างมีคุณภาพ เป็นที่พึ่งของประเทศชาติในภายภาคหน้า ดังนั้น การที่จะเป็นเด็กดีนั้น เชื่อเหลือเกินว่าน้องทุกคนทำได้ด้วยการสร้างแรงบันดาลใจอยากมีอยากเป็นเหมือนกับรุ่นพี่ๆของเราในขณะนี้ ตำรวจ ทหาร พยาบาล และอาชีพต่างๆอีกมากมาย เยาวชนที่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้พวกเขามุ่งมั่น ทุ่มเท มีความประพฤติที่ดี มีระเบียบวินัยในตัวเอง แล้ววันหนึ่งความฝันที่เป็นจริงของพวกพี่ๆก็มาถึง ได้เข้ารับการคัดเลือกเพื่อเข้ารับการอบรมในหลักสูตรต่างๆมีการฝึกระเบียบวินัยได้เรียนรู้ในการฝึกทักษะ การฝึกในท่าต่างๆและในขณะที่เขารับการอบรมอยู่นั้น ได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลเป็นประจำทุกเดือน หลังจากผ่านการอบรมตามหลักสูตรและเข้าประจำการตามเหล่าต่างๆที่ตนเองได้เลือกเข้ามา ความสำเร็จทั้งหมดนี้คนที่ดีใจที่สุดและภูมิใจที่สุด จะเป็นใครไปไม่ได้ นั่นคือคุณพ่อคุณแม่ ท่านพยายามทุกวิถีทาง ที่จะเห็นอนาคตของลูกๆเป็นคนดี ได้รับการเชิดชูเกียรติจากเพื่อนรอบข้าง จากสังคม นี่คือทางเลือกที่หนึ่ง ทางเลือกที่สอง ไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ ครูบาอาจารย์ เอาแต่ใจตนเอง ตั้งตัวเองเป็นหัวโจก สักลายตามตัวเป็นที่น่ารังเกียจของคนรอบข้าง สร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนๆอยู่เสมอ มั่วสุมตามร้านเกม รวมกลุ่มสร้างเครือข่ายแข่งรถกันโดยผิดกฎหมาย สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมโดยไม่สนใจในการเล่าเรียน พ่อแม่ให้เงินไปโรงเรียน แทนที่จะนำไปใช้จ่ายในสิ่งที่ถูกต้อง กลับไปซื้อบุหรี่ เสพยาบ้า จนขาดสติความยั้งคิดรีดไถเพื่อนๆ ออกปล้น จับเด็กเป็นตัวประกัน บางรายก็โดนเจ้าหน้าที่ตำรวจวิสามัญฆาตกรรมหรือโดนจับติดคุกติดตาราง หมดอนาคตไปในที่สุด แน่นอนที่สุด ความหวังสุดท้ายของคุณพ่อคุณแม่ หวังว่าสักวัน ลูกคนนี้ของเขา วันหนึ่งเมื่อเติบโตขึ้นมาจะได้เป็นใหญ่เป็นโตเป็นคนดีของสังคมและได้เป็นที่พึ่งในยามที่แก่ชราลง น้องๆคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ของเยาวชนกลุ่มนี้เขาจะเสียใจมากขนาดไหน พ่อแม่บางคนถึงกับฆ่าตัวตาย เพราะความไม่รักดีของลูก บางคนถึงกับฆ่าพ่อฆ่าแม่เพียงเพื่อต้องการแค่เงินไปเล่นเกม ไปซื้อยาเสพติด สร้างความอับอายให้กับพี่น้องวงตระกูล ตามสื่อในทีวีบนหน้าหนังสือพิมพ์ มีให้เห็นแทบทุกวัน นี่คือทางเลือกที่สอง น้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกคน ณที่แห่งนี้ ถึงแม้ว่าคนเหล่านั้น จะเลือกที่เกิดไม่ได้ ทำไมน้องๆถึงไม่เลือกที่จะเป็นเด็กดี ทำไมน้องถึงไม่เลือกที่จะเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ เยาวชนที่รักทุกท่าน หลังจากนี้เป็นต้นไป เราจะมาร่วมกันสร้างพลังเพื่อร่วมกันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆเริ่มต้นขึ้น จากแนวความคิดที่ว่าเยาวชนทุกคน มีศักยภาพและพรสวรรค์อันไร้ขีดจำกัด เพียงแต่ว่า เราจะมีทางเดินเพียงแค่สองทางเลือก นั่นคือทางเลือกที่หนึ่ง และทางเลือกที่สอง นับจากนี้เป็นต้นไป น้องเยาวชนทุกคน จงมีความมุ่งมั่น จงมีพลังในการเลือกทางเดิน มีความมุมานะ เหมือนรุ่นพี่ๆที่เขามีความพยายามว่าสักวันหนึ่ง เขาจะต้องเดินทางตามหาความฝัน ถึงแม้ว่าหนทางนั้น มันอาจจะไม่ได้ปูไปด้วยดอกกุหลาบให้พวกเขาได้เดิน แต่พี่ๆเหล่านี้เขาได้มีแรงบันดาลใจให้กับตัวเองว่า สักวันหนึ่ง เขาจะต้องเดินเข้าสู่เส้นชัย เพื่อชัยชนะที่รออยู่ตรงหน้าให้จงได้ แล้วน้องๆเยาวชน ที่ได้ชมวิดีทัศน์อยู่ในขณะนี้ คงต้องตั้งความฝันแล้วว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป เราจะสร้างความภูมิใจให้กับคุณพ่อคุณแม่อันเป็นที่รักของเราได้อย่างไร ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาล จะขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเยาวชน จงมีความขยันหมั่นเพียร วิริยะอุตสาหะ ให้เต็มกำลังความสามารถ เพื่อความมั่นคงในอนาคตของตนเองและจะได้นำความรู้มาช่วยกันบริหารประเทศไทยของเรา ให้มีความเจริญ อย่างยั่งยืนต่อไป